เจอกับคุณอย่าทุบหนูแรงเลย เขาเป็นเซียนปิงปองหรือเปล่า เขาเป็นรูปปิงไม้ปิงปองนะ แต่ที่รู้คือเขาเดินเร็วนะครับ ผมว่าเขารู้จักผม อืม พันเจ็ดร้อยสี่สิบห้านะ เซียนหมากร้อยวิถี หรือแปลภาษาไทยแบบไทยแปลไทยก็เซียนหมากร้อยวิธีนะครับ อือฮึ And now what เม็ดไปตานั้นเฉยเลยนะครับ Take can I take king here the knight coming to rook card เราก็ต้องเอาเรือมาเรือมากันใช่ไหม It's nothing นะ ซึ่งผมคิดว่า maybe this is a right moment นะ to take and go in เพราะว่ามันน่าจะเป็นจังหวะที่ตีหนักครับ ผมไม่รู้ว่าเป็นเป็น best move หรือเปล่า แต่ว่าสนุกแน่นอน <laughs> ต้องใช้คำนี้ว่ามันสนุกแน่นอนนะครับ เอิ่มจะเห็นได้ว่าเราไม่ได้แนวทาง best move เท่าไหร่ เพราะว่าเราเราชอบ ผมก็ชอบเล่นให้มันสนุกอะนะ ผมมองว่ามันเป็นกีฬา เราชอบที่จะเล่นแบบ เอิ่มรุกหลบ ตรงๆ ลุกกลับมาจับนี่ คือเราชอบเล่นแบบราฟาเอลนาดาลไม่รู้แบบเทนนิสสไตล์นั้นอะเราก็เสิร์ฟลูกหนักๆเข้าไปเนี่ย and now take it and look แล้วก็กินมา โอ้โห เราตีพันเจ็ดร้อยสี่สิบห้าแบบนิ่มๆเลยนะครับ เอโคนตัวหนึ่งนะครับ เรือตัวจบนะครับ เขาพยายามเดินแข่งกับผมไงเดินเวลาเร็วกว่าก็เลยอาจจะพลาดง่ายนิดนึง
วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องสำคัญมากๆอีกอย่างหนึ่งนะครับสำหรับเทรดเดอร์มันไม่ใช่กราฟไม่ใช่กลยุทธ์
จริงๆจริงๆเมื่อกี้จริงๆวิธีจิตวิทยาที่นักหมากรุกเราสบายมากเลยนะเรื่องเพราะว่าเราฝึกความอดทนไงมาแล้วนะครับจากแบบนี้โอเคเจออีกแล้วนะเขามีโอกาสได้แก้มือกับเราโอเคผมได้ขาวอีกแล้วนะผมให้เขาเล่นรูปเดิมดีกว่าผมว่า เขาจะเจ็บไม่จำหรือเปล่า <laughs> แพ้เดิมๆหรือเปล่า หรือเขาจะเปลี่ยนเขาช้าลงนะ Let's see นะครับว่าเขาจะทำอะไร Let's see What he doing? โอเคเขาเปลี่ยนนะครับ อย่างน้อยก็ถือว่าเขาเรียนรู้ <laughs> เพราะถ้าเกิดแพ้เหมือนเดิมนี่มันจะเหนื่อยเอานะครับ โอเค I think about take take the knight. Can I knight jumping here? Pawn push pawn take mate take, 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 take. Oh, not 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 easy, not easy นะ อืม It's not easy to win. Uh-huh. We can block it. And I go here, push a pawn, knight jump here. Maybe maybe he take take take. แล้วเราหลบแหละเออ not that easy ไม่ไม่ง่ายนะครับที่จะชนะใน position นี้ ผมว่าจะต้องใช้ yeah, skill โอเค ผมต้องการความเร็วนะ ผมเปลี่ยนใจอ่ะ ผมอยากจะเล่นแรงๆนะครับ ไม่รู้ด้วยกันว่า น่าจะไม่ใช่ best move หรอกมั้ง แต่ว่า I don't care. I don't care. I really don't care. Attacking a pawn and now I go here, attacking your your bishop ครับ ถ้าเม็ดกินก็ ถ้าเบี้ยกินนี่ ถ้าเบี้ยกินนี่เขา push a pawn for sure and ยังไงใช่ไหม If I take with the queen นะ maybe he go here. Weird idea like this. It's possible.
Possible เม็ดเม็ด โอ้โคนไหลลงมาได้ ไม่ใช่เคสเลยโซเบีย here here go here take ไม่ easy นะ อืม โอเค อันนี้เป็นท่าประหลาดนะครับ เราก็ไม่ได้เดินท่านี้กันบ่อยๆ But yeah, can do it but อือหือ อืม crazy นะ โอเค เขาจะเสียใจในสิ่งที่เขาเลือกนะครับ ผมบอกได้เลยว่าเขาต้องเสียใจแน่นอน โคตรแรงอ่ะ บอกเลย แต้มเนี้ยมันเป็นอะไรที่โคตรแรง He will regret เขาจะต้องเสียใจ Sure. What is that? What is he doing? I don't know. นี่ยังไม่กินก็ได้มั้งเนี่ย ก็แอบแน่นดีนะไม่กิน แต่คอจะลอย กินแล้วก็วีอย่างนี้ ไม่แคร์เลยดีกว่า ผมทิ้งไปเลยดีกว่า มันดูแบบแน่นไปเลยดีกว่า อ๋อ มันจะกินแล้วนี่ไง เราคนพลาดได้ โอ้เขายอมเลยนะครับ ก็เกมนี้ก็ถือเป็นเกมที่เราตีได้หนักหน่วงแล้วก็รวดเร็วนะ ก็ รู้สึกว่าเวลาก็จะไม่นานด้วย ดูซิว่าจะมีใครมาเป็นเหยื่อให้เราอีกสักเกมไหม เราฟาร์มเรตติ้งจากคนนี้นะ เมื่อกี้ผมเดินโคนเก้าราวนะครับ ก็เอ่อบังเอิญคู่ต่อสู้เราแก้แบบดั้งเดิมนะครับ แบบสมัยก่อนนะ สมัยยุคเอ่อตลาดหลักทรัพย์นะ ซึ่งซึ่งมันไม่ work แล้วนะ ท่านทุกท่านจะเห็นได้ว่าสองเกมติดเลยนะครับ เพราะว่าการแทงเบี้ยไล่เนี่ย มันอยู่ที่สีขาวจะเลือกเลยว่าสีขาวจะเล่นแบบไหนก็ได้ แล้วก็ถ้าสีขาวเล่นแบบ safe safe สีดำก็ไม่มีสีแดงก็ไม่มีโอกาสที่จะสวนนะครับ แล้ว อืม นะครับ ประมาณนั้น แล้วก็เพราะว่า structure ของเบี้ยเนี่ย มัน weak นะครับ จะเห็นได้ว่าเบี้ยตัวขอไข่มัน weak มากเลย มันแบบว่าปล่อยให้เป็นจุดอ่อนให้เราคอยแบบเอาเรือมาตีมาอะไร แล้วพอถึงจุดจุดหนึ่งสีขาวสามารถเลือกได้ด้วยนะว่าจะเล่นบีบตามทรงหรือจะเล่นแบบผมเมื่อกี้อยู่ๆผมก็เปลี่ยนใจแล้วก็พุ่งตีเข้าไปตรงกลางก็ได้นะครับ เพราะว่าด้วยความที่โครงสร้างของสีขาวมันดีกว่าสีพอมีโครงสร้างที่ดีกว่าเนี่ย เราทำอะไรก็ได้ นี่คือข้อดีของโครงสร้างที่ดีกว่านะครับ ก็อาจจะไม่มีผู้เล่นหรอกมั้ง maybe ก็งั้นคงต้องจบคลิปนี้นะครับ ตรงที่นี่นะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วกดติดตามนะ อย่าลืมนะ ต้องกดติดตาม subscribe ให้ช่อง GMwarot ทาง YouTube นะครับ แล้วก็เพจหมากรุกคุยหมากรุกกับเซียนบอลทางเพจ Facebook แล้วถ้าใครที่อยากสนับสนุนช่องของเรานะครับ เพื่อได้มีคลิปดีๆต่อไปก็สามารถที่จะซื้อหนังสือของเราหรือซื้อคอร์สเรียนของเราก็ได้นะครับทักมาที่เพจคุยหมากรุกกับเซียนบอลหรือหมากรุกไทยคารวะผู้ใฝ่รู้ หรือจะซื้อเพื่อไปอ่านไปศึกษาหรือไปดูคลิปก็ได้ในการพัฒนาฝีมือนะครับ depend on ความต้องการนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ